ข้อหนึ่งที่สำคัญมากเลยใน Inside Out นั้นก็คือกลัวกลัวเราเจอสิ่งอันตรายนะครับ เช่นหมีหรือว่าปลาพิรันย่านะครับ ร่างกายเราก็จะตอบสนองต่อสิ่งอันตรายนั้นทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัย แต่ถ้าเกิดว่ามันมีมากหรือว่านานเกินไปเนี่ย เราเนี่ยเป็นโรควิตกกังวลได้นะครับ ยาคลายกังวลที่นิยมใช้นี่ก็คือเบนโซไดอะซีปีนเพราะหลายๆคนเนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการจำชื่อยากับกลุ่มยา ชื่อกลุ่มเนี่ยเป็นชื่อที่จำง่ายมาก เพราะว่ามันชื่อคล้ายกับยาไงเบนโซไดอะซีปีนไดอะซีแปมน้องพูดอะซีปีนไดอะซีแปมประมาณสักสิบรอบเนี่ยน้องๆก็จะจำได้แล้วว่าหนึ่งในยากลุ่มนี้จะมีไดอะซีแปมก็จะแพมแพมแพมตัวอื่นตามมาลอร่าซีแปม คอนาซีแปม ฟูราซีแปม อัลปราโซแลม มีดาโซแลมการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยครับ จะมีการออกฤทธิ์ที่ alpha วัน GABA A receptor กับ alpha ทู GABA A receptor ใช่ไหม alpha วันแบบไหน นอนลืม นอนแบบสงบ ไม่ต้องนอนลืม เพราะมันจะช่วยในเรื่องให้เราหลับใช่ไหม แล้วก็ช่วยให้เราลืม ลืมนี่ก็คือลืมไปข้างหน้า การสร้างความจำใหม่นะ หมายถึงว่าเราจำไม่ได้ว่าเราทำอะไรลงไปอะ เออ แต่ไม่ได้ทำให้เราลืมอดีต เพราะว่าอะไร เพราะว่าการลบไม่ได้ทำให้ลืมคล้ายเหล้าเบียร์เหมือนกันนะเหล้าเบียร์เบนโซเห็นไหมบอเบียร์เบเบียร์นี่คนละตำแหน่งนะ แต่ว่าเหล้าเบียร์เนี่ยออกฤทธิ์อีกที่หนึ่งแต่ว่าอยู่ที่ GABA นี่แหละ ก็จะ drink แค่ไหนก็ตามก็ยังจำเขาได้อยู่นะ เออ เพราะว่าการลบไม่ได้ทำให้เราลืม อืม ไม่เกี่ยวเออคราวนี้มาต่อเรื่องของการสงบอะ สงบระงับ ก็หยุดชัก เป็น alpha ทู GABA A receptor เนี่ย ก็จะเป็นการออกฤทธิ์เรื่องของ สอง ก็คืออะไร สอง ก็คือซิ anxiolytic นี่ก็คืออะไร คลายกังวล ใช่ไหม ไม่ได้คลายกังวลอย่างเดียว คลายอะไรอีก คลายกล้ามเนื้อบางทีก็จะช่วยรักษาในเรื่องของกล้ามเนื้อกระตุก เกร็งกระตุกได้ น้องจำไม่ได้เลยว่าตัวไหนออกฤทธิ์สั้นเอาไหนออกฤทธิ์ยาวนี่ อันนี้ก็คือไม่ได้นะว่าตัวไหนออกฤทธิ์สั้นออกฤทธิ์เร็วเนี่ย น้องก็ต้องรู้ว่าตัวไหน onset ออกไว ตัว onset ไวๆเนี่ยเขาจะใช้เป็นไง ใช้เป็นยาเสียอะไร เสียอะไร เสียอะไรไปเติมเอาเองแล้วกันนะ เดี๋ยวโดนแบน เอาเป็นว่ามันเป็นยาที่ดังมาก แล้วก็ได้เลื่อนขั้นเป็นวัตถุออกฤทธิ์แล้วนะครับ เพราะว่ามันแบบเอาไปใช้ในทางที่ผิดกันเยอะ น้องอ่านธรรมดาอัลปาโซแลมน้องจะจำไม่ได้ แต่ถ้าน้องอ่านแบบเอาปะเอาปะโซแลมอย่างเงี้ยน้องก็จะจำได้นะว่ามันออกฤทธิ์ไว มีด้าโซแลมมีได้ก็ต้องมีเสีย เสียอะไรน้องก็น่าจะรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ มีด้าโซแลมมีได้ต้องมีเสีย ตัวหนึ่งก็ออกฤทธิ์ไวเหมือนกัน triazolam tri อะก็คือ try สิ ลองสิอ่าลองอะไรไม่รู้นะ แต่ว่าลองสิ triazolam อันนี้ก็ออกฤทธิ์ไว ก็จะใช้นั่นแหละในทางที่ผิดกันเยอะ โซแลมมีได้ต้องมีเสียเนี่ย มันจะทำให้เกิดเรื่องของ anterograde amnesia ด้วย เออ ที่บอกไปเมื่อกี้ขัดขวางการสร้างความจำใหม่ ลืมไปเลยว่าเกิดอะไรขึ้น น่ากลัวมาก เขาก็ใช้ในทางวิสัญญีอะไรอย่างงี้ ที่มี duration นานๆเนี่ยเขาก็จะชื่อแบบยิ่งใหญ่อะอย่างไดอะซิแปมอย่างเงี้ย ไดแปลว่าใหญ่ในภาษาญี่ปุ่น ไดอะซิแปมก็ใหญ่ใช่ไหม แต่เขาชอบใช้เป็นยาฉีดนะคลุ้มคลั่งมาอะไรเงี้ยบางทีเขาก็ฉีดไปใช่ไหมเพราะว่า มันออกฤทธิ์ไวนะ onset มันไวแต่ว่ามันแบบ duration มันนาน clonazepam อย่างเงี้ยคอเหมือนเป็นโคเหมือนตัวใหญ่อะไรเงี้ย โคกระบาลตัวใหญ่อย่างเงี้ยก็ออกฤทธิ์นาน clorazepate นี่ก็ออกฤทธิ์นานนะชื่อมันดูเหมือนไม่เข้าพวกมันเป็นเบนโซไดอะซีปีนนะอันนี้มีโอกาสติดง่ายแล้วก็ที่จะดื้อยาง่ายก็คือก็คือแบบพึ่งพายาถ้าเกิดหยุดยาอาจจะนอนไม่หลับไอตัวที่มันออกฤทธิ์นานๆอย่างพวก flurazepam อย่างเงี้ยมันจะเกิด rebound มันจะน้อยยาไปแล้วก็ไม่เป็นไรก็ยังหลับได้ปกติแต่ตัวที่ออกฤทธิ์นานๆเนี่ยมันก็เป็นไง มันก็ง่วงกลางวันไงออกฤทธิ์สั้นยาวของยากลุ่มเบนโซไดอะซีปีนเนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของการที่ร่างกาย metabolize เราได้สารอะไรต่อมาออกฤทธิ์ได้อยู่อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบตัวยาที่อยู่ในร่างกายเราได้นาน lorazepam อะ metabolite ที่ออกฤทธิ์น่ะไม่มีเลยนะ เลยเป็นยาที่นิยมใช้เป็นตัวเลือกแรกๆเลยอะมันก็ปลอดภัยในผู้สูงอายุด้วยแล้วก็ผู้ป่วยโรคตับด้วยสรุปก็คือใช้เท่าที่จำเป็นเพราะว่ามีโอกาสติดได้ใช่ไหมแล้วก็ดื้อยาก็ถามอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าเป็นนานๆล่ะเขาก็จะใช้ เอส เอส อาร์ ไอ เป็นทางเลือกแรกๆแต่ว่ามันใช้เวลาในการออกฤทธิ์ยาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องใช้เบนโซไดอะซีปีนควบคู่ไปด้วยสำหรับคนที่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเยอะเป็นนานอ๋อบางคนเขามีภาวะอื่นๆด้วยเขาอาจจะได้ยาลดใจสั่นเนาะแบบ beta block เพิ่มมาอะไรแบบเนี้ยอย่าลืมว่าเวลาเราเจอสิ่งกระตุ้นความกลัวเข้ามาเนี่ยกลัวกลัวทำงานขึ้นมาเนี่ยเราก็จะเกิด sympathetic ที่มากขึ้นนะก็จะมีเรื่องของแบบใจสั่นอะไร